ตัวนี้เนี่ยนะฮะตัวแมกนีเซียม
ใช่ค่ะ
สำหรับจุดแบบนี้ก่อนที่เราจะจุดนะเราต้องมีฉนวนก่อนอาจจะเป็นสำลีก็ได้เนาะขูดขูดขูดไปแบบนี้ เดี๋ยวพี่จะเอาฉนวนแค่นี้แหละเนาะ
พี่ขูดใหม่ดีกว่า
ฮะขูดไปเหรอ
ใช่
เอานี้
อันนี้ดีกว่าพี่
อันนี้เหรอ
ใช่
มันเปียกนะ
ไม่ อันนี้มันไม่ได้เปียกค่ะ ตัวเนื้อไม้มันเป็นเนื้อยาง
อืม อืม มันมียางอยู่ข้างในใช่ไหมอิง
ใช่ค่ะ
พี่ทำผิดใช่ไหมเนี่ยมันต้องแบบนี้ใช่ไหม
แรงนิดนึง
วันนี้เราพาลูกเขามาทรมานนะวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองจุดดูนะ
เดี๋ยวก็ติดแล้ว
โอ้อิงติดแล้วนี่คือตัวแมกนีเซียมนะครับ ไม้นี่ใช้ไม้ทั่วไปได้ไหม
จริงๆก็อาจจะได้นะคะ แต่ว่าขูดให้มันฝอยๆหน่อยอะค่ะ
อ๋อนี่ฮะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นไม้ตัวเนี้ย คือใช้เศษไม้นิดเดียว
อ๋อ
มันจะทำให้ตัวไฟอะค่ะติดนาน
อ๋อ โอ้นี่ฮะ เราก็จะซื้อไม้นี้ไป